สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบ บาทครุฑสองสีนะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทที่เป็นเหรียญของวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ของธนาคารไทยแห่งแรก เป็นเหรียญที่ด้านหน้าเป็นรูปครุฑนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นรูปอ่ารัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ว่าในคลิปนี้คืออ่าด้านหลังผมเนี่ยได้ใช้ทิชชู่ปิดไว้นะครับ เลยทำให้มองไม่เห็น ถ้าเป็นเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นตัวติดหายากสองสีที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้คนไทยเรามีความเชื่อว่าครุฑเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์และสามารถไล่สิ่งที่ไม่ดีและความชั่วร้ายออกจากตัวเราได้นะครับผม เหรียญนี้นะครับ ดูข้างหน้าข้างหลังแล้วไม่มีอะไรแต่ก็คือผลิตออกมาก็ถือว่ามากไหมก็ไม่มากนะครับ น้อยไหมก็ไม่น้อย ก็สามารถพบเห็นและพบเจอในระบบ เป็นเหรียญวาระหนึ่งเหรียญที่อยู่ในหกสิบเอ็ดวาระที่นักสะสมนะครับ ได้ให้ราคาเหรียญนี้มาและเป็นตัวติดลำดับด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมจึงมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้งานยังไม่เก่าไม่สึกเท่าไหร่ ผมให้ราคาที่เหรียญละสามสิบ บาทนะครับ ถึงห้าสิบ บาท ถ้าเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ผมให้ราคาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกท่านฟังคลิปผมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ สามารถส่งเหรียญเข้ามาประเมินราคาได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้ตลอดเวลา ขอบคุณมากครับ